เขื่อนแตกอีกนะ
ครับนี่ก็คือปัญหานะครับฮะอันนี้ก็คือปัญหาที่เราคุยกันนะครับว่าในเมื่อแบงก์ชาติตัดสินใจที่จะไม่ต่ออายุเรื่องของการพักหนี้ดอกเบี้ยพักเงินต้น6เดือน
ครับอือฮะ เออ ครับ
ที่จะครบกำหนดเดือนหน้าเนี่ยนะครับก็ต้องหาวิธีการใหม่ทีนี้
อืม อืม
ใช่
บังเอิญวิธีการที่แบงก์ชาติเอามาเนี่ยมันเป็นวิธีการที่แบบโอ้โหมันเหมือนขี่ช้างจับตั๊กแตนเลยนะครับ
ครับ อืม อื ม
หนึ่งก็คือมันจะต้องเป็นรายลูกหนี้นะครับแต่ลูกหนี้หนึ่งรายอาจจะมีเจ้าหนี้มากกว่า
ครับ เออหลายรายครับ
มันยิ่งวุ่นวายเข้าไปใหญ่เลยนะครับเพราะฉะนั้นแทนที่จะให้นโยบายไปที่แบงค์ทั้งไม่กี่
เออ
ใช่
แบงค์เนี่ยนะครับ10 กว่าแบงค์
อ่า10 กว่าแบงค์ครับ
ในประเทศไทยเนี่ยว่าวิธีการจัดการลูกหนี้ในช่วงนี้มีอย่างนี้เนี่ยนะครับแล้วก็พูดง่ายๆนะครับเอากันง่ายๆ
อืม
automatic
ครับ
ครับ automatic เลยนะฮะ
เออ
คือถ้าเข้ามาแสดง intention ว่ามีปัญหาเอาเป็นแบบนี้เลยมี choice ให้เลือกเลย1 2 3 apply ทุกคนทุกประเภทเหมือนกันหมด
เออ ครับ
ใช่
นะถ้ามันเป็น
อืม
choice แบบนี้มันก็จะทำให้ชีวิตเนี่ยมันง่ายขึ้นแล้วก็ไม่ต้องไปกังวลครับลูกหนี้จะหลอกลูกหนี้จะอะไรจะนู่นจะนี่คือผมคิดว่าตัวปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นจากการที่มี
ครับ อืม
lead bank ก็ดีมีเจ้าหนี้หลายรายก็ดีคือต่างคนต่างคิดจะเอาประโยชน์มากที่สุด
อืม
ใช่
นะครับพอประโยชน์มากที่สุดปุ๊บทีนี้มันจะเริ่มเกิดความไม่เท่าเทียมกันแล้วครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันจะต้องมี
ครับ
choice ให้เลือกเกินจากนี้ไม่ได้นะครับถ้าเป็นเจ้าหนี้10รายสมมุติพารีพาซูเลย
อ่า ครับ
proportionate เลยนะครับมีผ่อนดอกเบี้ยเดือนละล้านเหลือแค่10,000
อืม
บาทนะครับเพราะฉะนั้นมี10รายก็เอาไปคนละพันสมมุติ <laughs> อย่างเงี้ยนะครับไอ้อย่างเงี้ยคือเป็นอะไรที่มันชัดเจน
ครับ เออเออเออครับ ครับ
ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบ
อืม เออ
proportionate ไปตามเปอร์เซ็นต์ของสินเชื่อนู่นนี่ไปก็ว่ากันไปแต่วิธีการแบบนี้ก็คือทำชั่
ครับ อ่า เออ
วระยะเวลาหนึ่งอาจจะ6 เดือนแรกมาดูแล้วก็ขยายอีก6เดือนเพราะนั้นมันก็ไม่เกิน1ปี
ครับ อืม ครับอืม
ครับหลังจากนั้นก็ค่อยมาทยอยว่าเอาละจะเยียวยาอะไรอย่างไงนะครับในช่วง6เดือนถ้าสมมุติว่าไปได้แล้วจะเพิ่มเงินกู้เพิ่มสินเชื่อเพิ่มนู่นก็คือถ้าเขาอยู่อีก6เดือนได้เนี่ยนะครับในมาตรการ
อืม ครับ
automatic ที่รัฐตั้งไว้แล้วเนี่ย
อืม
เราก็จะชัดแล้วว่าเขามีความตั้งใจที่จะอยู่ต่อแน่ๆนะครับพออยู่ต่อปุ๊บคุณสามารถจะเพิ่มความเสี่ยงให้
ครับ อ่า
ลูกหนี้รายนั้นได้เช่นการให้สินเชื่อเพิ่มการทำอะไรเพิ่มเพื่อให้เขาปรับปรุงพัฒนาอะไรต่างๆแล้วก็สินเชื่ออันนี้ก็ต้องยาวไปครับ
ครับ อืม เออ ครับ ก็คืออาจารย์กำลังบอกว่าแบงก์ชาติเนี่ยต้องกล้าๆหน่อยที่จะโดดลงมาแล้วก็เป็นเจ้าภาพในการจัดการเรื่องนี้เลยไม่ต้องมาออกแนวทางไม่ต้องมาให้
ใช่ครับ
guideline ไม่ต้องอะไรคุณลงมาเป็นเจ้าภาพเลยจัดระเบียบจัดสำรับซะเลยในสถานการณ์แบบนี้อ่าฮะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับครับเป็น
ครับ อ่าฮะ
เขาเรียกบุฟเฟ่เลย
ครับ
<laughs> ให้เลือก A B C D เท่านั้นไม่มี à la carte ไม่มีไม่อันนี้ไม่ใส่ถั่วงอกอันนี้ไม่ใส่ผักนู่นผักนี่อันนี้เอาขอเนื้อนี่ต้อง
อ่าฮะ ครับ <laughs>
medium อีกอันนึงขอครึ่งนึงเป็น well done อีกอันนึง
ครับ
medium rare คือจานนึงมีสเต็ก3อย่างตายครับมันกว่าจะผัดเสร็จลูกน้องลูกนี่มัดเน่าตายหมดอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น
เออ อ่าฮะ ครับ ใช่ใช่
ครับ
อ่าฮะ
ก็เห็นด้วยว่าเดาว่าน่าจะเป็นการตามแก้ปัญหาที่ไม่ได้พักต่อ
อื
ครับ
ม
เขาก็เลยพยายามออกโครงการออกมาตรการ
ซึ่งมันไม่ work ดูแล้ว
แต่ว่าแนว
work ยากมากฮะ
แต่ว่า คืออันนึงเราต้องยอมรับตรงๆว่ากระบวนการเนี่ยมันชัดเจนตรงที่ว่าถ้าเกิดแบงก์เนี่ยเขาเจรจาได้เขาก็จะปรับ
อืม
นะครับปรับเป็นรายๆไป
ครับ
หมายถึงว่าแต่ละแบงก์นะฮะ
ครับ
อืม
รายไหนเขาปรับไม่ได้เขาก็ฟ้อง
อืม
ครับ
แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นถ้าเกิด
ครับ
จะไม่ให้เขาฟ้องก็ดูเหมือนว่ากระบวนการนี้มันเป็นการปรับโครงสร้างหนี้ให้ได้แล้วไม่ต้องฟ้องไม่ต้องกระทบสถานะ
อืม ครับ
ใช่
นี่คือเหมือนโจทย์มันมีแค่นี้เองแต่ว่าในทางความเป็นจริงเนี่ย คือถ้ามัน รายได้อย่างที่อาจารย์บอกถ้าต้องจ่ายเดือนละล้านแล้วมาจ่ายเดือนละ แสนหนึ่ง
เออเดือนละหมื่นเออ
แล้วเจ้าหนี้แบบว่าแบ่งโควต้ากันไปตามสัดส่วน
ครับ
มันก็น่าจะจบง่าย
อ่า
นั่นแปลว่าต้องรู้ว่ามีหนี้
ครับ
อะไรที่ไหน
เออ
ถ้าไม่รู้ไม่ยกมาบนโต๊ะทั้งหมดเนี่ยแล้วเดี๋ยวมันหลุดไปแล้วมันมีหนี้เล็กหนี้อะไรที่เขาไปฟ้องอย่างก็ไม่มีประโยชน์
ครับ อืม อ่าฮะ
รอบที่แล้วพักหนี้มันคือการพัก
ครับ
สถานะหนี้
อืม
ครับ
ไม่ให้เป็นหนี้เสียคือให้เป็น
ครับ
คงความเป็นหนี้ปกติทั้งระบบ
ครับ
อันนั้นเจ้าหนี้ก็ไม่ต้องระแวงครับเพราะว่ายังไงลูกหนี้ก็ไม่มีประเภทแลบออกไป
อืม
อืม
พอเที่ยวนี้ไม่ต่อแล้วเป็นการเจรจาเป็นที่ๆเนี่ย
ครับ
ก็คงกลัวว่าบางที่อาจจะคุยได้บางที่อาจจะคุยไม่ได้
เออ
ใช่ครับ
ครับ
แต่การแก้ปัญหาด้วยวิธีนี้มันก็
เมื่อวานซืนครับ
ว่าจะ
เออ
ครับ
ฝากความหวังไว้ที่เมนแบงก์แล้วจะแก้ได้ ทุกเจ้าหนี้
เออ
คงยากนะครับ
ครับอืม
เมื่อวันซืนเจอแบงค์รายหนึ่งครับอาจารย์สุรชัยพี่บ๊วยครับเจอแบงค์รายหนึ่งก็ถามเขาเหมือนกันว่าถัดจากตรงเนี้ยเขาเป็นอย่างไรเขาก็บอกว่าเขามีความเชื่อลึกๆนะครับว่าแบงค์ชาติน่าจะขยายอายุต่อ
ครับ อืม อืม
ครับเพราะเขาเห็นแล้วว่าคือในเวลาแบบนี้เนี่ยเศรษฐกิจมันเป็นแบบนี้มันไม่มีอะไรที่ดีอยู่แล้วโดยส่วนใหญ่
ก็มี
ครับ
นะครับแล้วเขาก็บอกเลยตอนนี้มี
ครับ
NPL อยู่ในระบบจริงๆถ้าเทียบจากที่เขาวิเคราะห์เนี่ยเขาบอกว่ามีอยู่ประมาณ 35%
ไอ้ยา
ที่เป็น NPL จริงๆนะครับก็คือไอตอนวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งอยู่ที่ประมาณ40กว่าเกือบ50แต่ตอนนี้35ก็ถือว่าก็เยอะพอสมควรแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับว่า
ครับ อ่า อืม
มันเป็นก็เนื่องมาจากอะไรที่มันหดตัวลงมาเศรษฐกิจมันหดอะไรร้านค้าร้านรวงอะไรต่างๆมันไม่สามารถประกอบธุรกิจได้เหมือนเดิมอะไรแบบนี้นะครับเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วก็ยังมีความหวังว่าถ้ามัน
อืม
กลับมาได้เหมือนเดิมค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ยอย่างน้อยๆมันก็มีการปรับตัวมันก็ควรจะต้องมีอะไรที่ดีขึ้นกว่าเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็คิดว่าลึกๆแล้วแบงก์ชาติน่าจะรู้ประเด็นนี้แล้วก็น่าจะรอจนถึงใกล้ๆแล้วก็อาจจะมีมาตรการต่ออายุการพักหนี้เพิ่มขึ้นมาอีกสัก3เดือน6เดือนครับ
ครับ ครับ อ่า
เขาบอ
แล้ววิธี
ครับ
กว่าลึกๆเขาเชื่ออย่างนั้นครับ
แก้มันง่ายมากอาจารย์ อาจารย์วิธีผมแก้ง่ายนิดเดียวเลยนะ
ครับ อ่าฮะ
คือ
ครับ
ให้ท่านผู้ว่าที่จะหมดอายุเนี่ยพักร้อนไปเดือนครึ่ง
เออ
<laughs>
อ่ะแล้วมันก็เกิดสุญญากาศนะอาจารย์สุรชัย
ให้เวลาพักร้อนไปแล้วคนใหม่ทำเลย
ให้ เอาคนใหม่เข้ามาเลยไม่ใช่ให้รองผู้ว่าคุณรณดลมารักษาการนะ
อืม
ก็
ครับ
อ่า
คือเท่าที่ผมทราบแนวผู้ว่าคนใหม่ท่านนี้คือแบบ
ครับ
ลุก ไม่ใช่นักวิชาการจ๋า
อ่าฮะ ใช่
แล้วมองเห็นปัญหาครับอาจารย์
อืมอืม
ครับอืม
คือ
น่าจะเข้าใจ
วันนี้นะผมพูดนะเทียบกับต้มยำกุ้ง
ครับ
เราไม่ควรพูดเรื่องเปอร์เซ็นต์
อืม
เออ
แต่ให้กองหนี้มา volume มันต่างกันเยอะ
ใช่ใช่ครับ
ครับ
ยุคนั้นกับยุคนี้ยุคนั้นไม่มีพักหนี้ยุคนี้พักหนี้
ใช่
6.8 ล้าน
ใช่
เออ
ล้าน
ใช่
เออ
นะอาจารย์
6.8 ล้านล้านใช่ครับ
ระหว่าง 35% กับ
อืม
45% ยุคนั้นตัวเลข amount เนี่ย
อืม
ใช่
ต่างกัน
ครับ
35% ของ 6.8 ล้านล้านนะหยาบๆก็ 2.5 ล้านล้าน
สองเออ
อืม อืม
ครับ
กล้าเล่น
ทุนเกลี้ยงเลยล่ะครับ <laughs>
หมด
โอ้ยอย่าว่า
ทุนที่บอกว่า
เลย
แต่ตรงนั้นอาจารย์
พออ่ะ <laughs> หมดอืม
แค่ครึ่งหนึ่งเน่าครึ่งหนึ่งก็เ
ครับ
ครับ
จ๊งกัน
อืม
ก็เรียกว่าไอ้ที่ออกมา
ที่เราถึงได้ข่าวว่า
อวดว่า BIS ratio เรายังสบายสบาย
ครับ
สบายครับสบายครับยืนยันครับ
ถ้าเจอ ใช่ไหมอ่าฮะ
ยืนยันว่า BIS ratio ทุกแบงก์ตอนนี้อยู่ที่เฉลี่ย 19.2 จริง
อืม
ครับ
ๆแต่สบายตอนนี้
เออ
ท่านพูดว่าสบายไม่มีปัญหาจริงครับณ
ครับ เออ
เวลานี้เนี่ย
ครับ
แต่เรากำลังพูดถึงตุลาพฤศจิกาธันวา
เออ
ใช่ใช่
ครับเออ
นะกันยาใช่เพราะว่า
มันอาจจะหายไปเลย
หนี้ตั้ง 6.8 ล้านที่ขอพักหนี้
เออ
ใช่
ไปเนี่ยมันยังไม่เป็น NPL ไงครับ
ใช่
ครับอืม
ท่านอะไรรองผู้ว่าที่
<laughs> เขาก็ยังมาบอกแล้วว่าโอ้ย NPL ของเราอยู่ที่5%เองอืม
เออ
ครับ
เออใช่
ท่านรองผู้ว่าแบงค์ชาติที่ซีพี่บวยอ่ะ
<laughs> ไม่บังอาจไม่บังอาจ
ครับ
ท่าน
คุณรณดล
ประกาศท่านออกมา
อ่าฮะ
ชี้แจงบอกว่า ไม่มีแบงค์ไหนมีปัญหา
ครับอืม
ซึ่งอันเนี้ยไม่มีใครเถียงท่านเลยนะ
ครับ
ครับณขณะนี้เออ
จาก ขนาดนี้
ณขณะนี้นะเออ
ครับ
อืม
ที่เขาวิเคราะห์เนี่ยเขาวิเคราะห์ไปหลังพักที่ไม่ต่ออะไร
อ่าฮะ เออ